การเดินทางทุกคนก็มีเป้าหมาย แต่ก็ใช่ว่าทุกคนจะไปถึงจุดหมาย
เนื่องจากวันนี้ พระอาทิตย์จะตกแล้ว เรายังไม่ถึงแคมป์ เราต้องใส่ไฟฉายกัน ใช้ไฟฉายช่วยครับ มาถึงแคมป์ของวันนี้ พี่ๆข้างหลังเป็นไงบ้างครับ
หนาวค่ะ
ลงเนี่ยไปข้างล่างไปข้างล่างลงตรงไหนอ่ะ นี่นี่นี่ นี่นี่นี่ตรงนี้
โอเคนะครับตรงนี้เนาะ
อรุณสวัสดิ์ครับ เมื่อวานเดินมาชดเชย2 วัน ถึงแคมป์เกือบมืด เจอทั้งอากาศหนาวทั้งสภาพเส้นทาง ใช้คำว่าหมดแรงทุกอย่าง สลบเลยครับ เดินมาชุดไหน นอนชุดนั้นเลย ไม่มีแรงแม้กระทั่งไป รับประทานอาหารเย็น แล้วก็เมื่อวานเขาขึ้นยอดกันตอนตี 2ก็ไม่ไหว ด้วยสภาพร่างกาย ถ่มน้ำลายออกมานี่แบบเป็นเลือดเลยครับ ก็เลย รอเพื่อนๆ วันนี้ ก็เลยรอเพื่อนๆในเต็นท์ แล้วเพื่อนๆจะกลับลงมา ประมาณเที่ยง ครับ วันนี้ก็เลยถือเป็นวันพักผ่อน แล้วก็ จบภารกิจทริป <coughs> ช่องเขาโกชลา สุดๆจริงๆครับทริปนี้ จะบอกไงดีว่า ทุกคนก็มีเป้าหมายเนาะ การเดินทางทุกคนก็มีเป้าหมาย แต่ก็ใช่ว่าทุกคนจะไปถึงจุดหมาย แต่เชื่อนะครับว่า ดู YouTube กี่ สิบ รีวิว กี่ร้อยรีวิว ก็ไม่เท่ากับมาสัมผัสด้วยตัวเองสักครั้ง จะรู้เลยว่าบรรยากาศมันต่างกับนั่งดูในทีวี ธรรมชาติต่างๆ มันต่างกันจริงๆครับ ว้าว แดดดีมากครับวันนี้ ได้เอาแบตเตอรี่มาชาร์จ
ชัน up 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 ไม่มีที่สิ้นสุด
วิว
แต่ว่าวิวก็ ใครที่ตื่นมาก็น่าจะคุ้มค่ากับที่ได้เห็นนะครับ
แสดงว่าไม่ไปหลายคนสิเนี่ย
ก็มีเยอะพี่
โอเค <laughs> นึกว่ามีไม่กี่คน
มีหลายคนอยู่ก็เห็นก็เข้าใจแหละว่ามันแต่ว่าถ้าไปแล้วแบบฝืนอ่ะมันหนักจริงนะเมื่อเช้าอ่ะ ยากอยู่ตายจะเดินไปจะหลับไปอ่ะ
โอเคครับ ขอบคุณมากครับ เป็นยังไงบ้างครับเมื่อเช้า
ยังไม่หายปวดหัวเลย AMS ขึ้น
คือมันสูงมาก
มากหรือเปล่าก็ไม่รู้มันช้าด้วยไม่ได้กินอะไรด้วย
มันทั้งง่วงทั้งเหนื่อย
ปวดอ่ะ
ออกตั้งแต่ตี 3เนาะ
มึน
วิวแบบนี้แหละแล้วก็ซูมเอาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ที่เห็นนั่นนะครับ Kangchenjunga ยักษ์ใหญ่อันดับ3ภูเขาที่สูงที่สุดในอันดับ3ของโลก เรื่องตลกอย่างหนึ่งของการเดินเทรคก็คือ เมื่อเรามาถึงปลายทางแล้ว เราไม่มีรถมารับหรือเฮลิคอปเตอร์มารับ เราจะต้องเผื่อแรงสำหรับเดินกลับด้วย เดินมาแค่ไหนก็ต้องเดินกลับเท่านั้น เย้ในที่สุดก็จะได้กลับบ้านแล้ว แอบดีใจนิดนึง คิดถึงกรุงเทพ อยากอาบน้ำคิดถึงคนที่กรุงเทพด้วยจะได้กลับบ้านแล้ว
ใช่ค่ะ จะไปกิน KFC ที่สนามบิน
สนามบินที่อินเดียนี่ใช่ไหม
ใช่ ใช่ ขอกิน KFC แล้วก็กาแฟแบบลาเต้ดี
แต่เมื่อคืนผมฝันได้กินนี่นะ พวกแบบเนื้อตุ๋นน่ะ เนื้อตุ๋นร้อนๆน่ะ
ๆอยากกินบากุเตเลยอ่ะ
เออ
ทั้ง burn ทั้งอะไรพี่เต็มไปหมดเลยเนี่ย
ตำถาดมาก่อน
อยากมาก
ใส่ปลาร้าเยอะๆนะคะ
นี้ของอะไรที่แบบว่าแซ่บ
ตอนนี้ระดับปลาร้าในเลือดต่ำมากตำโคราชต้องมา
อุ้ยเย็นจังเลย
เมื่อคืนฝันถึงอะไรนะร้านโปรดเนี่ยก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋น
เนื้อตุ๋นลูกชิ้น
หน้าตาทุกคนสดชื่นมากครับได้กลับบ้านแล้ว
ไปนอนอุ่นๆเลย
กลับบ้าน